อันนี้ต้นที่2นะคะ
ใช่ไหม
ตัดทุเรียน อันนี้พี่หานนะคะ ที่ใส่เสื้อยีนเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ
เหยียบน้ำมันเครื่องลื่นนะ น้ำมันเครื่องนะ
เอาใส่น้ำมันเครื่องอ่ะนะ
น้ำมันเครื่องมันอาจจะ
คนขึ้นนะคะ
ระวังลื่นนะ
โอ้โห พี่เขาไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห3ลูกนั้น โอ้ย
มาพี่กบ
มาทางนี้
ขายอะไรต้นนั้นเจ้า
<laughs> ขึ้นไป2คนแล้วนะคะ โอ้โห
แต่ต้นนี้ก็ยังเอาได้แล้ว ต้นเมื่อกี้ ปากเปียนต้นเมื่อกี้
ต้นนี้ก็หาอยู่ใช่ไหม โอ้โห ขึ้นไปกิ่งเล็กนี่นะโอ้ย โอ้ย
แสงนับว่ากี่ลูก ต้นนั้นน่ะ นับได้ไหมกี่ลูก
ทั้งหมดนี่นะครับ
พี่หานอันนี้อะไรนะ กระดุม
กระดุมเหมือนกันนะ
กระดุม กระดุมนะคะ อันนี้กระดุม โอ้พี่ก็ได้เขาขึ้นไปทางปลายตรงนู้นเนอะ
แต่ตัดแล้วไม่ต้องดู แต่ไม่ดูก็ ดูใช้ไม่ได้กินไม่ได้
โอ้โห ตอนนี้ก็รับ
เดี๋ยวมังเช็ค
มีกระสอบนะคะ เอารับ อันนี้พี่เขาก็ดูนะคะ
มังบอกให้เดินด้วย
ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ต้องตรวจสอบ
น่าจะเจาะนะ
ก่อน
ฮะ
น่าจะเจาะ
จอดูลูกนึง
แหละอันนั้นแหละ
นะ
มันมีลูกหนึ่งนะลูกที่
อ๋อเดี๋ยวมันมีตำหนิอยู่ลูกนึงหนามเดียวกันเปล่า
ถามเดียวไหม
มันหนามเดียวกันไหมเดือน
ลองลูกตำหนิลูก ตำหนิไหมอ่ะ
ตำหนิ
สวย
ต้องเอาตำหนินะคะ เอามาลงแกะดูก่อน
มีด
โอ้เจาะเลย
โอเคมาใหม่อีกแล้วนะครับมาอีกรอบแล้วนะครับ
ฮะ คนละต้น
อยากจะไลฟ์สดบรรยากาศสดๆเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
ไหน
สวยจังเลย
เป็นไงบ้างไหนขอดู
ดู
โอ้โห
หน่อย
ยอด
โอ้โห
เอาได้
ไม่รู้นี่ไอ้ว่าให้คราบอะไร
พี่เขาต้องเจาะดูเนื้อก่อน
ยังไม่คราบ
ชื้น
แต่ว่านี่เอาได้
ในเนื้อเป็นไงบ้างครับ
เอาได้อะค่ะ
ไหน
หนามนี้เอาได้
พี่เขาบอกว่าเอาได้เลยนะ
ได้เอาได้
คนนี้
โอ้
เก่งมาก ต้องผ่านการตรวจสอบก่อน
แก่ไปได้อีกนิดนึง
<laughs> นี่ต้นที่2ของเรา <laughs> เป็นนี่พี่หานของเรานะคะ เจ้าของสวนนะคะ พี่หาน มือตัด2คน
น้องชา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 
โอ้โห โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
นู่นต้องถ่ายอย่างนู้นนู่นตอนลอยลงมาสูงๆกันนะ
โอ้โห
ได้
ทิ้ง ลองดู
สวัสดีครับเข้ามาชมแล้วนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนสัญญาณ
โอ้
Wi-Fi และสัญญาณเน็ต
วิธีรับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
วันนี้ก็มาดูกัน ตอนนี้ตัดกระดุมอย่างเดียวนะของพี่หานพี่หานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หานถือไมค์นิดนึงนะครับ พี่หานเป็นไงบ้างวันนี้
เล็ม
เล่ม
หัวดอก
ราคาทุเรียนตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็24
24
ครับ
โอ้โห
อันนี้คือ
อันนี้พาให้เห็นจะๆเลยนะคะตอนที่พี่เขาโยนลงมาเนาะ
มันเล็มมันก็ใช่ลูกก็โตหน่อยก็มัน
ได้ พอใจไหมราคาไม่มั่นใจเลย
ก็มันก็ นิดนิดหน่อยแต่มันก็
เราไม่
ถือว่ามันเร็วกว่าปีที่แล้วนะ
เหลือทำไม
เพราะปีที่แล้ว สวนนี้ก็ที่ว่าเขาเซียนก็ออกก่อนผมประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แต่นี่ผมก็ตามมาทันเขาตัดไปเมื่อวานวันนี้ผมตัด ผมก็เร่งรอบมาได้10 วัน
โอ้โห
เดี๋ยวปีหน้าต้องเร่งอีก10 วัน
อืม
เร่งอีก10 วันนี่คือต้องทำใบให้ได้ก่อนอีก
ครับ
เนี่ยมันเป็นแต่หัวดอกเนี่ยอยู่เยอะนะ
ครับ
ดีดิ นี่ ดู พอ
อันนี้ต้นที่สองนะคะ
เนี่ยของกระปุกเนี่ย
ขึ้นไปสองคนเลยนะคะ ต้องคัดก่อนนะคะ ว่าจะเอาลูกไหน
เลยนะครับสดๆเลยนะ
โอ้โหพี่เขาตัดแล้วนะคะ ตัดเชือกแล้ว
ใกล้ๆเลยเลย
โอ้โห คนรับก็ต้องแม่นด้วยนะคะ
ตำหนินี่หว่านะใช่ไหม
ใช่ นอนไม่มีส่วนนี้นอนไม่มี นอนไม่มี
<laughs>
มีแต่เจาะนะ
โอ้โห
คุณนายมา
อันนี้กระดุมนะคะโอ้โหลูกนี้สวยมากเลย
คุณนายมา
นี่นะคะ
ต้องมาจับคุณนายเนี่ย
สงสัยอยู่ วัยรุ่นเนี่ยเรียกแต่งตัววัยรุ่นด้วยนะ
สวยมากเลยค่ะ
นี่ก็นี่
พี่ฮัน
มาแล้วตัวหนึ่งตัวเก็บเงิน
ตัวเก็บเงินมาแล้ว
โอ้
สวยไหมคะเจ๊
สวยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
สวยมากเลยเหมือนเจ้าของสวนเลย
เนี่ย 5 ภู
5 ภู
นี่5 ภู
โอ้โห
หกก็มีอ่ะ
6ก็มีค่ะ
อืม
อันนี้ต้นที่2แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ๊นะคะ
สอง
เจ้าของสวน
<laughs> เจ๊เจ้าของสวน
สวย เนยเจ้าของสวน
สวยค่ะ
เนี่ยอันหกภูมั้งเนี่ย
ใน6 ภู โอ้โห
ใช่ใช่
นี่ครับเนี่ยหกภูเนี่ย
โอ้
โอ้6เหรอคะ โอ้โห 6 ภู6
หกภูค่ะเอ็นหกภู
หกภูนะครับ
ภู อันนี้พี่หานของเรานะคะ
1 2 3 4 5 6ภูครับเนี่ย
หก
6 ภู
เต็มเลยเนี่ยภูหก
อืม
ทำไมสวยแบบนี้คะเนี่ย
ภูเต็ม
อืม
นี่ครับ
อลังการมากนี่นะ
อืม
ต้นที่2
เนื้อสวยมากเลยนะครับ
โอ้ย เห็นแล้วก็แบบ
นี่
เนื้อเหลืองสวยมาก
หกภูหกภูพี่ตอบ
พี่กบเนี่ยหกภูเนี่ย
6 ภู6ภู
หกภู ใช่ของตูหกภู
หกภู หกภูสวย
พี่กบก็ไลฟ์สดด้วยนะคะ วันนี้
นะฮะหกภู
พี่กบก็มานะ
น้ำแห้งแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ หมุนหน่อยครับพี่ดูภูสวยๆโอ้โห
เดือน สีสวยเนาะ ไอเดือน
ไม่มีหนอนกินเลยเนาะ
สีสวยเนาะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวหนูจะเอามีดมาเจาะ
อันนี้ ภูเนี่ยอันนี้
ครับ
อันไหนสวยกว่ากันเนี่ย
เอา2ลูก
ดำขับ
ลูกนี้สวยกว่าเนี่ย2
3โลกว่า
อ๋อ
อันนี้5ภู
โอ้โห นี่พี่หานของเรานะคะ โอ้โห
โอ้เน็ตตรงนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้15
15 มีนานะคะ
แหมนึกว่า
โอ้โหลูกนั้นใหญ่มาก
ผิดลูก
นี่นะคะตัดสดๆเลย
ถึงเหรอ อ๋อสองเลย แม่ที่เมื่อกี้ลงมาลูกพี่นึกว่าเอ๊ะเป็นหนอนนะแม่ถ้าเป็นหนอนเสียฝีมือแน่ดูเลยนะ
โอ้ยสวนนี้ไม่มีหนอน
<laughs>
นี่
ไม่ใช่หนอนนะคะแต่ว่าไปแกะดู <laughs> สุดยอดนะคะเจ้าของที่มารับก็ชอบใจมาก
ยอด
ไป
ไปต่อ อันนี้ต้นที่2นะคะเนี่ยยังไม่หมดเลย เขาจะคัดเลือกแต่ ที่สวยๆนะนี่ ไปแล้วอีกต้นนู้น เราจะทำคลิปทีละต้นทีละต้นนะคะสำหรับต้นที่2นี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ภาพและเสียงชัดเจนใช่ไหมคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้พามาชมที่สวนถ่ายทอดสดสดๆเลยนะคะให้ติดตามกันไปติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับคนที่รักทุเรียนนะคะชอบทานทุเรียนนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้บีก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
มันเล็มหัวดอกมันก็จะเป็น